ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยรอบปกติ พิเศษและ VIP ของแม่นริน วันที่ 13 กรกฎาคม 2566 แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูด 1 กับ 0 ฟัน 10 เจาะ 15 16 17 20 40 และ 30 จุด 3 ตัว 0 5 9 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยแม่นรินบารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผัดก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ